ขุยเท่ากับประหารจริงๆนะ คือกันแดดเกาหลีเนี่ยใครแต่งหน้าต่อต้องเซตนี้เลยครับ เขาบอกว่า matte แต่ทาแล้วมันวาวนะครับ เป็นเหมือนไฮไลท์เลยเป็นเหมือนแบบ illuminator เลยนะครับ และจะบอกว่าสารกันแดดเนี่ยมันไม่ได้มีเปอร์เซ็นต์การแพ้สูงขนาดนั้นนะครับ บางทีอาจจะแพ้น้ำหอมหรือว่าสารอื่นๆในกันแดดก็ได้นะครับ ดังนั้นคนที่ผิวแพ้ง่ายลองเปิดใจให้ Chemical Sunscreen ดูนะครับ รีวิวกันแดดทั้งหมดที่โคเคยใช้มา ตัวไหนจะได้ไปต่อหรือตัวไหนจะพอแค่นี้มาดูกันครับ สวัสดีครับทุกคน Echo นะครับ จากช่อง echopwt นะครับ หลายคนอาจจะเคยติดตามกันบ้างใน TikTok ไอ จี Facebook หรือว่า Twitter นะครับ ครั้งนี้ก็มาใน YouTube แล้วนะครับ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยลงคลิปคลิปหนึ่งไปครับ แล้วแตกแตนในโซเชียลมากนะครับ ก็เลยอยากมาทำ YouTube เต็มๆนะครับ เพราะเพื่อนๆหลายคนเนี่ยก็บอกว่าฟังไม่ทันหรือว่ามารีวิวให้ยาวขึ้นหน่อยนะครับ ก็คิดว่า YouTube เนี่ยแหละถึงเวลาทำแล้วนะครับด้านหลังนี้ก็จะเป็นกันแดดที่โคได้ลองมาตลอดปี สอง ปีที่ผ่านมานี้นะครับ มีทั้งที่ซื้อเองนะครับ ทั้งที่แบรนด์สปอนมานะครับ แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยไม่มีสปอนนะครับ ก็คือจะพูดตามความรู้สึกจริงๆเลยนะครับ ส่วนตัวโคเป็นคนผิวแห้งนะครับ ดังนั้นกันแดดปกติไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับคนผิวแห้งอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าทาแบบมันก็ได้ ทาแบบยังไงก็ได้ หน้าแล้วก็ดูดเข้าไปหมดนะครับ ดังนั้นก็จะเป็นความเห็นส่วนตัวของโคนะครับว่าโครู้สึกยังไงนะครับ ก่อนจะไปดูกันก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ จะได้ติดตามวิดีโอดีๆกันนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมีความผิดพลาดใดๆ ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอเริ่มด้วยตัวที่โคชอบที่สุดก่อนนะครับ ตัวนี้เลย Shiseido Perfect Protector นะครับ คือแบบเป็น favorite ตั้งแต่ปีที่แล้ว แล้วปีนี้ก็ยังชอบอยู่นะครับ มันเป็นกันแดดที่กันน้ำกันเหงื่อนะครับ เป็นเนื้อ milk นะครับ ใช้ได้ทั้ง indoor outdoor ปกป้องดีนะครับ แล้วก็สบายผิวมากๆ คือตัวนี้โค test แล้วว่าเป็นตัวที่แบบทาแล้วใส่แมสได้เร็วที่สุดอะคือแบบวันรีบๆตอนเช้าก็คือทาตัวนี้แล้วใส่แมสออกจากบ้านได้เลยนะครับ คือเขาเป็นรุ่นที่ทำเนื้อมาดีจริงๆทุกคน มันจะเป็น milk ที่แบบเกลี่ยง่ายแล้วก็สบายผิวมากๆเลยครับ ตัวนี้คือแนะนำใครไปก็ชอบนะครับ ผิวแห้งผิวมันเนี่ยได้หมดเลยนะครับ แล้วก็แต่งหน้าต่อได้ คือจริงๆไม่แต่งอ่ะก็ผิวสวยแล้วมันมีความแบบเบลอผิวอะไรไม่รู้ของ Shiseido นะครับ คือแบบดีมากๆนะครับ ต้องไปลอง มาต่อกันที่หมวดหมู่เวชสำอางนะครับ ซึ่งพูดจริงๆอ่ะเวชสำอางมันเป็นคำที่ตั้งขึ้นมานะครับ ในไทยเนี่ยก็คือเป็น cosmetic เหมือนกันนั่นแหละ ก็คือเป็นเครื่องสำอางนะครับ แต่ว่าเออแบรนด์ไหนจะตั้งเป็นเวชสำอางก็ได้ ไม่ได้มีกฎหมายรองรับ ไม่ได้แปลว่ามันจะปลอดภัยกว่านะครับ ที่โครวมมาก็จะมีเครือ La Roche Eucerin Vichy Hiruscar Bioderma แล้วก็ Physiogel นะครับ บ้าน La Roche เขาจะมีอยู่ ห้า ตัวนะครับ ก็มีทั้งตัวที่โคชอบแล้วก็ไม่ชอบนะครับ ตัวที่แบบสามผ่านไม่มีเอเลยก็คือตัวนี้นะครับ La Roche-Posay Invisible Fluid นะครับ หรือว่าเขาเรียกกันว่า Shaka นะครับ ตัวนี้ก็คือป้องกันสูงมากนะครับ เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ สี่ บวก แล้วก็ พี พี ดี เนี่ย สี่สิบหก คือสูงมากๆเลยนะครับ และตัวนี้กันน้ำกันเหงื่อดีมากนะครับ ก็คือถ้าเกิดไปทะเลอะยังไงก็ต้องตัวนี้นะครับ และด้วยความ Invisible Fluid ของเขาก็คือ มันเกลี่ยแล้วมันไม่ทิ้งคราบขาวเลยครับทุกคน แล้วเนื้อเป็น fluid ที่เกลี่ยง่ายมากๆ จนแบบทุกคนเนี่ยใช้นอกจาก outdoor แล้วยังใช้เป็น indoor หรือว่าวันสบายๆก็ได้ด้วยนะครับ อีกตัวที่โค้ชอบก็จะเป็นสูตรสีฟ้าสำหรับคนผิวแห้งนะครับ ตัวเนี้ยก็คือมีความชุ่มชื้นเพิ่มขึ้นนะครับ เขาเพิ่มกลีเซอรีนมา เนื้อเป็นครีมครีมที่เกลี่ยง่ายเลยนะครับ ตัวที่ไม่ชอบที่สุดของ La Roche ก็คือลายสีเขียวตัวนี้นะครับ สูตรสำหรับคนผิวมัน ซึ่งแบบมันเกลี่ยยากคือมันแบบข้นมากนะครับ แล้วก็แบบมีความขาวอยู่ด้วยนะครับ ก็เลยแบบตัวนี้ไม่โอนะครับ La Roche เขาน่าจะได้ยิน feedback นะครับ ก็เลยออกตัวนี้มานะครับ สีเขียวเป็นสูตร Oil Correct นะครับ สูตรนี้ก็คือเปลี่ยนเนื้อให้มันเกลี่ยง่ายขึ้นนะครับ แต่ติดอยู่อย่างหนึ่งก็คือเขาบอกว่า matte แต่ทาแล้วมันวาวนะครับ แต่ก็มีคนบอกว่าเออถ้าเกิดเซตแป้งแล้วอะก็คือคุมมันได้ดีเลยนะครับ แต่ส่วนตัวโคก็รู้สึกว่ามันใช้ยากนิดนึงนะครับ คือถ้าเกิดเกลี่ยมากไปก็กลายเป็นขุยอีกนะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้ใช้ตัวนี้นะครับ ส่วนตัวสุดท้าย Age Correct นะครับ ตัวนี้ก็คือไม่ได้ชอบหรือไม่ชอบนะครับ คือโอเคเนื้อดีนะครับ ชุ่มชื้นนะครับ ใช้เวลาเกลี่ยนิดนึงนะครับ แล้วก็ส่วนผสมดี แต่ว่าด้วยความที่มันใช้เวลาเกลี่ยนานโคก็เลยไม่ค่อยได้หยิบใช้นะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ชอบตระกูล Anthelios ของ La Roche เนี่ยก็คือเขา เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ สี่บวกหมดเลยนะครับ จะมีแค่ตัว Age Correct ตัวนี้นะครับ ที่เป็น เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สี่บวกนะครับ บ้าน Eucerin โคลองอยู่ สอง ตัวนะครับ ก็คือตัวที่เป็น Brightening นะครับ กับ Oil Control นะครับ ซึ่งติอย่างแรกของ Eucerin นะคือเขาทำ พี เอ แค่สามบวกทุกคน คือแบบมันน่าจะสี่บวกได้แล้วไหม คือถ้าตรงนี้ Eucerin ทำได้คือจะดีมากๆเลยนะครับ ตัว Oil Control เนี่ยก็คือสบายผิวดีเลยนะครับ ส่วนตัวโคใช้แล้วไม่ขุยนะครับ คือตัวเนี้ยเป็นตัวที่เถียงกันเยอะมากว่ามันขุยหรือไม่ขุยนะครับ จนมีทีมเลยนะว่าใครขุยหรือใครไม่ขุยนะครับ ใครไม่ขุยใช้ก็คือ happy เลยครับ ส่วน Brightening ก็จะใส่ Thiamidol เข้ามานะครับ ก็คือช่วยกันแดดแล้วก็ช่วยลดรอยได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็คือชุ่มชื้นขึ้นมานิดนึงโคว่าก็โอเคนะครับ Physiogel เอ ไอ Sunscreen ตัวนี้ก็คือ เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ สามบวกเหมือนกันนะครับ ข้อดีก็คือเติม พี เอ เข้ามาที่ช่วยลดการอักเสบได้นะครับ เนื้อก็เกลี่ยง่ายตามสไตล์กันแดดเกาหลีนะครับ แต่ว่าข้อเสียคือมันไม่กันน้ำนะครับ แล้วเวลาแบบโดนน้ำมันก็จะมีความแบบหยดไหลเป็นแบบคราบขาวๆนิดนึงนะครับ Hiruscar Anti Acne ยู วี Fluid ตัวนี้ เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ สี่บวกนะครับ ตัวนี้เขาว่าดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็เหมาะกับคนเป็นสิวนะครับ เขาเติม Salicylic Acid เข้ามานะครับ มีฟิลเตอร์ไฮบริดนะครับ ปกป้องดี เนื้อสบายผิว แต่ว่าจะขาวขึ้นมานิดนึงครับ Bioderma Aqua Fluid ตัวนี้ก็คือป้องกันจัดเต็มนะครับ กันน้ำกันเหงื่อคือส่วนผสมดีมากๆนะครับ แต่ว่าข้อเสียก็มีอยู่นิดนึงก็คือเวลาทาไปแล้วมันไม่ขาวก็จริง แต่ว่ามันแบบสะท้อนแสงเยอะมากโคคิดว่ามาจาก Tinosorb M ของเขานะครับ ก็คือจะมีความแบบสะท้อนแสงนิดนึงต้องเซ็ตแป้งเอานะครับ Vichy Capital Soleil ตัวนี้คือปังมากเลยไม่เข้าใจว่าทำไม Vichy ยังไม่ทำตลาดสักทีนะครับ คือตัวนี้นอกจากกันแดดแล้วยังใส่ niacinamide ใส่ Probiotic Fraction ของ Vichy มานะครับ แล้วใส่มาไม่ได้ใส่เล่นๆนะครับ คือใส่มาจริงจังมากๆนะครับ คือใช้ตัวเดียวจบได้เลย เนื้อเป็นแบบเจลเหลวๆนะครับ คือใช้ดีมากๆเลยครับ ต่อไปเป็นบ้านกันแดดแบรนด์ไทยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวนี้กันแดดไทยดีๆมีเยอะมากเลยนะครับ ตัวที่ชอบมากๆก็จะมี Her Highness ตัวนี้นะครับ คือเบาสบายผิวมากเหมือนไม่ทาจริงๆนะครับ ใครที่ไม่ชอบทากันแดดโคจะแนะนำตัวนี้ไปก่อนนะครับ คือแบบสบายผิวมากนะครับ แต่ว่าราคาก็จะสูงนิดนึงนะครับ แต่ล่าสุดเขาก็ออกแพ็กเกจ ห้าสิบมิลลิลิตร มาให้ด้วยเลยนะครับ อีกตัวจะเป็นกันแดดของไฟนะครับ ตัวนี้ก็สบายผิวมากๆนะครับ เอส พี เอฟ ห้าสิบ แต่ว่า พี เอ แค่สามบวกนะครับ ตัวนี้ก็ฟิลเตอร์ดี สารบำรุงดีนะครับ มีความแบบ ผิวผ่องอ่ะ คือน่าจะผ่องจาก Tinosorb M เหมือนกันนะครับตัวเนี้ย แต่ว่าผ่องสวยนะครับ ดรพงก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่สบายผิวมากๆ เหมือนไม่ทาเลยนะครับ แล้วเขาออก packaging ใหญ่มาด้วยก็ชื่นชมนะครับ คือถ้าเกิดใครชอบเนี่ยก็คือซื้อแบบใหญ่ใช้ไปได้เลยนะครับ ส่วนตัว Blue X ก็คือปกป้องเพิ่มขึ้นนะครับ แต่โคว่า iron oxide ที่เขาใส่มาคือมันส้มไปหน่อย คือทาแล้วมันแบบไม่เข้ากับผิวโคนะครับศรีจันทร์ Sunlution Sunscreen ตัวนี้เป็นตัวที่โคชอบแนะนำหลายๆคนนะครับ เพราะว่าราคาดีส่วนผสมดีนะครับ เนื้อก็ดี ติดอย่างเดียวคือกลิ่นมันเป็นกลิ่นพลาสติก เพราะว่าเขาแบบไม่ได้ใส่น้ำหอมมานะครับ ตัวนี้โคชอบมากครับ New Formula Sunreal เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ สี่บวก ตัวนี้คือแบบเป็นเนื้อ milk ที่สบายผิวแห้งไวมากๆนะครับ แอลกอฮอล์เยอะนะ ใครกลัวแอลกอฮอล์ไม่ต้องใช้ แต่ว่ามันดีจริงๆ เพราะว่าแอลกอฮอล์เยอะเนี่ยแหละคือมันสบายผิวมากๆเลยนะครับ บี เค กับ Q Press ตัวนี้เป็น Physical Sunscreen นะครับ ก็เหมาะสำหรับผิวแพ้ง่ายนะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าขาวลอยนะครับ โคก็เลยไม่ค่อยได้ใช้นะครับ และจะบอกว่าสารกันแดดเนี่ยมันไม่ได้มีเปอร์เซ็นต์การแพ้สูงขนาดนั้นนะครับ บางทีอาจจะแพ้น้ำหอมหรือว่าสารอื่นๆในกันแดดก็ได้นะครับ ดังนั้นคนที่ผิวแพ้ง่ายลองเปิดใจให้ Chemical Sunscreen ดูนะครับ เค เอ เป็นแบรนด์ที่โคชื่นชมนะครับ เขาแบบเหมือนพยายามออกกันแดดมาหลายๆเนื้อนะครับ ให้เข้ากับทุกคนนะครับ ตัวนี้ก็คือตัวดังนะครับ ตัวที่เป็น soft cream นะครับ โคว่าเขาให้ผิว matte ดีนะครับ สบายผิว แต่ว่าก็จะมีความขาวขึ้นนิดนึง แล้วก็ต้องรอสักพักหนึ่งนะครับ กันแดดมังบินตัวนี้มีขายแต่เป็นแบบซองนะครับ เป็นรุ่นกันน้ำของเขา ซึ่งโคว่าเนื้อดีเลยนะครับ ส่วนตัวสเปรย์ก็ใช้เติมระหว่างวันได้ครับ เนื้อละเอียดดี มิซูมิกันแดดที่หลายๆคนพูดถึงนะครับ ต้องชมนะครับว่าสีฟ้าเนี่ยเป็น physical ที่ทำมาได้ขาวน้อยนะครับ แต่ก็ยังขาวสำหรับบางคนเนาะ แต่ว่าโคเนื้อสีส้มอ่ะหนืดๆนะครับ โคไม่ชอบตัวนี้นะครับ Skin Sista ตัวนี้ก็ดีเลยนะครับ เนื้อเขาจะเป็นครีมครีมนะครับ เกลี่ยแล้วผิว matte นะครับ แล้วก็คุมมันได้ดีเลยเมเรสกานี่โคประทับใจมากๆนะครับ คือจะบอกว่าเป็น dupe ของจองแซมุนก็ได้นะครับ คือเนื้อดีมาก เหมาะสำหรับคนแต่งหน้าเลยนะครับ คือเนื้อเป็นเจลๆที่สบายผิวนะครับ ทาทับ makeup ก็ได้ด้วยนะครับ ของ เอส โอ เอส ก็ชุ่มชื้นดีนะครับ ให้ผิวฉ่ำๆ แต่หลายๆคนบ่นว่าแสบตานะครับ Clear Nose ก็คือสบายผิวมากๆนะครับ คือพอแห้งแล้วมันแบบสบายผิวไปเลย แต่ว่าลุคจะผิวฉ่ำๆนะครับ เป็นฉ่ำที่แบบไม่เปียกอะ เออ อืม Moleculogy ก็คือได้ผิวแบบพี่อุ่นจริงๆครับ คือผิวฉ่ำมาก คนแต่งหน้าต่อต้อง love นะครับ ตัวนี้ชอบมาก อิงกุก็คือส่วนผสมดีสบายผิวนะครับ จะบอกว่าเนื้อคล้ายๆ Physiogel เลยครับ People Wear เอส พี เอฟ ตัวนี้ก็คือเนื้อดีเลยนะครับ ให้ผิวฉ่ำๆ ไม่ขาววอกเลยนะครับ แล้วก็สารบำรุงเยอะนะครับ ใช้ตัวเดียวจบได้เลย Sunbreak ของเทอรี่ตัวนี้ก็ดีนะครับ ให้ผิวฉ่ำๆนะครับ แล้วก็เหมาะคนเป็นสิวเลยครับ ต่อไปมาที่สายเกากันครับ คือบอกเลยว่ากันแดดเกาหลียังไงก็ดีนะครับ คนเกาหลีเป็นชาติที่เขาตั้งใจเรื่องการแต่งหน้ามาก ดังนั้นกันแดดเขาไม่มีขุยแน่นอนครับ คือขุยเท่ากับประหารจริงๆนะ คือกันแดดเกาหลีเนี่ยใครแต่งหน้าต่อต้องเซตนี้เลยครับ ตัวที่ไม่โอนจริงก็คือตัวนี้นะครับ อี ทรี ดี ซุนจองรุ่นเก่านะครับ ซึ่งแบบขาวมากแล้วก็เหนียวนะครับ เขาก็ออกรุ่นใหม่มานะครับ ตัวเนี้ยจะเป็น mineral เหมือนกันนะครับ แต่ว่าขาวน้อยลงนะครับ แล้วก็เกลี่ยง่ายขึ้นนะครับ แต่ว่าก็ยังขาวอยู่นะ แต่ตัวนี้โคชอบมากแล้วก็ใช้จะหมดหลอดแล้วนะครับ เป็นรุ่นสีฟ้านะครับ คือเนื้อดีมาก สบายผิว ให้ความชุ่มชื้นประมาณนึง แต่ไม่ได้ฉ่ำเกินนะครับ คือดีมากๆ เนื้อที่คล้ายๆกันอีกก็จะมีทั้ง Laolab Isntree Some By Mi Beauty of Joseon Lagom Neatly Claville แล้วก็ Romand ครับ คือบอกเลยว่าแก๊งเนี้ยใช้ยังไงก็ love นะครับ สบายผิวมากๆนะครับ ให้ความชุ่มชื้นประมาณหนึ่งนะครับ จะข้ามมอยเจอไรเซอร์แล้วก็มาใช้กันแดดเลยก็ได้นะครับ ส่วน Doctor Bio ก็จะชุ่มชื้นขึ้นมาหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่ขาวเลยนะครับ แล้วก็อ่อนโยนมากๆนะครับ เด็กใช้ได้ด้วยนะครับแบรนด์นี้ COSRX ตัวนี้ก็จะเป็นครีมเหมือนกันนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยก็จะต้องใช้เวลานิดนึงกว่ามันจะหายขาวนะครับ แต่ว่าสุดท้ายก็จะหายขาวไปนะครับ Derma B คนถามเข้ามาเยอะนะครับ ตัวนี้ก็คือชุ่มชื้นดีนะครับ ใช้ได้ทั้งหน้าและตัว แล้วเขาให้มา สองร้อยมิลลิลิตร นะครับ ก็คือคุ้มมากๆ แต่ว่าผิวจะฉ่ำๆนิดนึงครับ สายเกาหลีสายแต่งหน้าต้อง สอง ตัวนี้นะครับ Huxley กับจองแซมุนนะครับ คือเขาให้ผิวฉ่ำสวยมากนะครับ ไม่ได้ขาวลอยนะครับ แต่ว่ามันให้ผิวฉ่ำเตรียมผิวได้ดีมากนะครับ ต้องไปลอง มาถึงฝั่งแบรนด์ญี่ปุ่นกันบ้างนะครับ มีกันแดดในเครือชิเซโดเยอะเลยครับ ก็คือทั้งชิเซโด Anessa แล้วก็ IPSA นะครับ ชีขวดฟ้าตัวนี้เขาพูดไปแล้วนะครับ ว่าชอบมากๆเป็น favorite จริงๆนะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้นะครับที่เป็น ยู วี Beam นะครับ ตัวนี้ก็จะออกมาใหม่นะครับ เป็นงานผิวมากขึ้นนะครับ คือมีความ tone up หน่อยๆนะครับเหมาะกับคนแต่งหน้าเลยนะครับ คือผิวสวยมากๆ แล้วก็จะมี stick นะครับ ซึ่งโคว่าเหมาะกับการเติมระหว่างวันนะครับ ไม่เหมาะกับการใช้ตัวเดียวตัวแรกนะครับ IPSA ก็ทำกันแดดได้ดีมากนะครับ จะมีตัว sensitive เนี่ยที่มัน เอส พี เอฟ สามสิบ นะครับ แล้วก็เป็น physical นะครับ เนื้อขาว ตัวนี้โคไม่ชอบครับ รุ่นตำนานตัวนี้ก็คือสบายผิวมากๆนะครับ คือต้องลองนะครับ แล้วก็จะมีรุ่นใหม่นะครับที่เขาเพิ่มสกินแคร์มากขึ้นนะครับ มีความบำรุงผิวนะครับ ซึ่งโคว่าราคาสูงไปหน่อยนะครับ แต่เนื้อก็สบายผิวเหมือนกันนะ เทคโนโลยีจากชิเซโดก็จะมาอยู่ที่กันแดด Anessa นะครับ อย่างตัวสีทองเนี่ยมี Wet Force Heat Force นะครับ ก็คือเหมือนชิเซโดขวดฟ้าเลยครับ ส่วนขวดขาวที่ออกใหม่ก็คือ Sun Duo Care เหมือนกับชิขวดใหม่เหมือนกันเลยครับ คือออกมาพร้อมๆกันเลยนะครับ แต่ถามว่าต่างไหมก็ต่างนะครับ คือชิเซโดเนี่ยจะมีความเกลี่ยง่ายกว่าสบายผิวกว่านะครับ ดังนั้นถ้าเกิดใครชอบ Anessa เนี่ยให้ลองชิเซโดครับ จริงๆ สบายผิวมาก อีกเครือหนึ่งที่โคชอบจะเป็นโคเซเซกิเซนะครับ สูตรที่โคชอบจะเป็นสูตรน้ำเงินนะครับ กลมๆเนี่ยจะเป็นเนื้อ milk นะครับ แล้วก็สูตรน้ำเงินที่เป็นหลอดเนี่ยจะเป็นเนื้อเจลนะครับ ทั้งสองตัวนี้คือกันน้ำกันเหงื่อด้วยนะครับ คือดีมากๆ สีขาวเนี่ยก็จะเป็นรุ่นไม้นะครับ ซึ่งก็จะมีความขาวเป็น physical นะครับ โคก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ส่วนสีม่วงลาเวนเดอร์ตัวนี้จะเป็นรุ่น Tone Up นะครับ รุ่นเนี้ยจะใส่ เอส พี เอฟ มาแค่ สามสิบห้า พี เอ สามบวกนะครับ ซึ่งถ้าไม่ติดว่า เอส พี เอฟ น้อยเนี่ย คือเป็น tone up ที่สวยมากๆเลยนะครับ เนื้อเป็นสีลาเวนเดอร์นะครับ มันจะ tone up ผิวให้ดูผ่องแต่ไม่ได้ขาววอกเลยนะครับ ก็ใช้แบบงานเย็นแล้วกันออกออกจากบ้านมาสี่ห้าโมงนะครับ Canmake ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ ก็ป้องกันดีนะครับให้ผิวฉ่ำๆนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือแอลลี่นะครับ ตัวนี้ก็ให้ผิวฉ่ำๆเหมือนกันครับ ลืมไปว่าแบรนด์ญี่ปุ่นมี Biore ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวคลาสสิกอยู่แล้วนะครับ ทุกคนน่าจะรู้จักกันดี ก็สบายผิวไม่ขาววอกนะครับ ให้ผิวฉ่ำๆนิดนึง แต่ว่าแห้งแล้วมันก็สบายผิวนะครับ แต่เขาจะมีตัวที่ออกมาเป็น Light Up Essence นะครับ ตัวนี้ก็คือจะมีความ tone up นะครับ ก็เนื้อคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าจะ tone up ขึ้นมาครับ อีกตัวที่เจ๋งมากคือกันแดดตอร์ปิโดตัวนี้นะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่ากันแดดน้ำตบนะครับ คือมันแบบเหมือนน้ำจริงๆนะครับ แล้วก็กันน้ำกันเหงื่อได้ดีนะครับ ตัวนี้เนื้อดีมากๆเลย มีอีกตัวครับ Sunplay Ultra Lotion นะครับ ตัวนี้ก็คือกันน้ำกันเหงื่อดีมาก ป้องกันสูงนะครับ แต่ว่าจะขาวนะครับ แต่กันน้ำกันเหงื่อแบบน้ำกลิ้งบนใบบัวของจริงเลยนะครับ เครือ L'Oreal เขามี สาม สูตรนะครับ สูตรสีส้มก็จะเป็นสูตรที่เป็น Tinted Sunscreen นะครับ ก็จะกันแสงสีฟ้าได้ด้วยนะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็จะติดแมสนิดนึงนะครับ โคก็เลยไม่ค่อยได้ใช้นะครับ สูตรสีเขียวนะครับ สูตรที่บอกว่าเป็นสำหรับคนผิวมันนะครับ Matte and Fresh ตัวเนี้ยคือโคว่าเหมาะกับคนผิวแห้งมากกว่า คือมันมีความชุ่มชื้นนะครับ แล้วก็มีความเป็นแบบครีมครีมเลยนะครับ แล้วโคว่าตัวเก่ารุ่นเนี้ยคือดีกว่านะครับ แต่เขาเลิกผลิตไปแล้วอะส่วนสูตร Bright and Clear นี่ก็คือ tone up จ๋าเลยนะครับ คือจะมีความขาวมาก ตัวนี้โคก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ Nivea ก็เป็นบ้านเดียวกับ Eucerin นะครับ เทคโนโลยีก็ก๊อปกันมานะครับ คือ สอง ตัวเนี้ยบอกเลยว่าเป็น dupe กันเลยนะครับ คือเหมือนกันมากๆยันเนื้อเลยนะครับ สูตรสีทองก็สบายผิวดีเหมือนกันนะครับ ให้ผิวฉ่ำๆนะครับ แต่บ้าน Nivea เนี่ยก็ พี เอ แค่สามบวกเหมือนกันนะครับ สุดท้ายก็จะเป็น global brand อื่นๆที่โครวมมานะครับ Supergoop นี่โคชอบปณิธานเขานะครับ เขาพยายามทำกันแดดมาหลายๆเนื้อนะครับ ให้ทุกคนเนี่ยเจอกันแดดที่ใช่สำหรับตัวเองนะครับ ตัวที่เจ๋งที่สุดคือตัวนี้เลยครับ Every Single Face นะครับ เป็นกันแดดออกมาจาก Supergoop นะครับ ซึ่งเขาไม่สนใจอย.อเมริกานะครับ คืออเมริกาเขาจะมีกฎหมายที่ล้าหลังนะครับ ใช้ได้แต่ฟิลเตอร์เก่าๆ ตัวเนี้ย Supergoop ก็เลยทำฟิลเตอร์ใหม่ๆนะครับ แล้วขายแค่ Southeast Asia ก็คือดีมากๆเลยครับ ส่วน สอง ตัวนี้เป็นกันแดดสำหรับแต่งหน้าเลยนะครับ เป็นตัววิตามินซีกับ Glow Screen นะครับ ก็คือป้องกันไม่ได้สูงนะครับ เอส พี เอฟ สี่สิบ นะครับ ตัววิตามินซีก็คือกะโดสยากมากด้วยนะครับ แต่ว่าให้ผิวสวยมากนะครับ ส่วน Glow Screen ก็คือเป็นเหมือนไฮไลท์เลยเป็นเหมือนแบบ Illuminator เลยนะครับ แบรนด์ยูวันนี้คือใช้ไม่ได้เลยครับ คือทาแล้วมันเย็นแล้วก็แสบตามากๆเลยครับ Banana Boat ตัวนี้หลายคนก็ชอบกันนะครับ ก็สบายผิวดีนะครับ ให้ผิวฉ่ำๆแล้วราคาก็ไม่ได้สูงด้วยครับ Spectra Brand ตัวนี้ก็คือ เอส พี เอฟ สามสิบ พี เอ สองบวกนะครับ เพราะว่าน้อยไปสำหรับเมืองไทยนะครับ Isdin ก็คือขึ้นชื่อเรื่องกันแดดนะครับ ปกป้องสูงจริงแต่ว่าโคใช้แล้วแสบตามากๆเลยนะครับ แล้วก็ตัว Active Unify ตัวเนี้ยก็คือส่วนผสมดีมากเป็น whitening ได้เลยนะครับ แต่ว่าเนื้อมันค่อนข้างข้นแล้วก็ขาวมากเลยนะครับ Meso Aesthetic ตัวนี้ก็กันแดดได้ดีนะครับ แต่โคว่าเนื้อเขาชุ่มชื้นไปหน่อยนะครับ คือมันมีความแบบเหนอะๆบนผิวนะครับ Fiveซึมตัวนี้เป็นแบรนด์ลูกของ Tree นะครับ ก็เป็น Physical นะครับ เอส พี เอฟ ห้าสิบ ก็คือขาวมากนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ใช้นะครับ Clinique Even Better ตัวนี้ก็คือป้องกันน้อยไปหน่อยนะครับ เป็น เอส พี เอฟ สี่สิบห้า พี เอ สามบวกนะครับ แต่ว่าผิวฉ่ำแล้วก็สวยมากนะครับ คือใช้ก่อนแต่งหน้าได้ดีเลยครับ สุดท้ายเป็น Dermastia นะครับ เป็น Hybrid Sunscreen นะครับ ที่เขาว่าเนื้อเขาดีมากนะครับ เขาจะมีรุ่นที่เป็นรุ่นสีขาวปกตินะครับ แล้วก็รุ่นที่เป็น Tinted นะครับเขาว่าเนื้อเขาแบบสบายผิวมากๆ คือพอทาแล้วมันจะมีความแบบ matte ไปกับผิวมากๆเลยนะครับ แล้วก็เป็นหัวกดด้วยโคชอบมากๆเลยครับ หมดแล้วนะครับรีวิวกันแดดทั้งหมดที่โคมีนะครับ คลิปอาจจะยาวไปหน่อย ขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับ ต่อไปถ้าเกิดอยากดูคลิปอะไรนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับ โคจะได้ทำให้ตาม request เลยนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ subscribe กันด้วยนะครับ จะได้เจอกันอีกนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ